ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ ดูแลนะครับ เจ้าตัวรั้วของเรานะครับ ซึ่งตัวรั้วของเราตัวเนี้ย เวลาเราใช้ไปเนี่ยนะครับ อย่างรั้วตัวเนี้ย โดนใช้มาก็เยอะนะครับ แล้วก็ เป็นรอยเป็นอะไรมานะครับ แต่คราวเนี้ยรั้วพวกเนี้ยเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะต้องมีการปรับตั้งรั้วนะครับ แล้วก็มีการหล่อลื่นนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ ตัวที่ใช้หล่อลื่นรั้วของโวลต์เนี่ยนะครับ ทำให้รั้วเนี่ยมีความลื่นนะครับ มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในนี้นะครับ เนื่องจากตัวรั้วนะครับ ตัวรั้วของโวลต์เนี่ย นะครับ ทำจาก ซูเปอร์ลีนนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นซูเปอร์ลีนเนี่ยก็จะแนะนำว่า เราไม่ต้องใช้พวกน้ำมัน WD 40 อะไรพวกนี้นะครับมาฉีดนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นมันจะแห้งเร็ว แล้วมันก็จะเกิดความฝืดในที่หลังนะครับ แนะนำให้ใช้ ตัวนี้นะครับเป็น ซื้อเอาพวก สารหล่อลื่นที่เป็น food grade ก็ได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น food grade ด้วย แต่ว่า เราใช้มาใช้กับตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ซื้อตาม Home Pro ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งเป็นพวกจาระบีอีกชนิดหนึ่งเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เราหาซื้อง่ายนะครับ ซึ่งมันจะเป็นใสๆนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ ทาไป บน นะครับ ซูเปอร์ลีนเรานะครับ ทั้งหมด 5 จุดที่เราต้องทานะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ รั้วของเราเนี่ย วิ่งได้ลื่นขึ้นนะครับ เนี่ยอยากให้ดูแลจุดนี้แล้วก็ใช้จาระบีนะครับ ที่ดีหน่อยพวกนี้จะอยู่ได้นานนะครับ เนี่ยนะครับ ทำให้รั้วของเราเนี่ยมีความลื่นนะครับ แล้วก็ วิ่งได้เงียบนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ